ครับวันนี้วันที่ สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ก็ไปรับไก่มาสองกล่อง ครับจากบ้านผมออกไปรับก็นู่นนะสามสิบกิโล อันนี้เป็นลูกค้ามาจาก TikTok นะครับบอกว่าแม่ไก่ไม่ไข่ ช่วยทำให้ไข่หน่อยแล้วอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็เลยส่งมาสองตัวนะครับเดี๋ยวก็ยังไม่ได้แกะ โอ้โหอ้วนปักเลย สองโลห้าก็ดีเลยครับน้ำหนักสองโลห้าครับเนี่ย โอ้อันนี้ไก่มันเกาะพังผืดนะครับเนี่ย ครับเพดานบนมันมันตึงหมดแล้วครับเนี่ยครับ เนี่ยข้างล่างก็ตึงแต่ว่าไม่ย้อยมากนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเหมือนมันเกาะพังผืดนะครับตึง ก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับรับไก่มาก็ ฉีดวัคซีนอหิวาก่อนครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ก็ได้หมดนะครับไก่ใหญ่ ครับ แล้วก็กินยาฆ่าพยาธิครับ อันนี้ยาฆ่าพยาธิสุนัขนะครับเม็ดหนึ่งแบ่งครึ่ง แล้วก็ ไวโกเต็ปนะครับเป็นน้ำแทนนะครับส่วนมากผมก็เวลาให้กินก็จะใช้ไวโกเต็ปหลักๆนะครับ โอเคนะครับตัวนี้เสร็จไปตัวแล้ว นี่ตัวที่สอง โอ้ตัวนี้ตัวนี้มีโอกาสไข่เร็วนะครับตูดย้อยนะครับเนี่ยครับ ห้อยเลยแต่ว่านิ่ม ครับยังไม่เกาะพังผืดครับ เลี้ยงไก่อุดมสมบูรณ์เลย ตัวนี้สองโลสี่ น้ำหนักสองโลสี่ครับ ก็ถือว่าไม่ไม่ ไม่เท่าไหร่ นี่ทั้งสองตัวเนี่ยต้องให้กลับมาอยู่ประมาณสองโลหนึ่ง ครับ เดี๋ยวก็ยาฆ่าพยาธิ เดี๋ยวอีกสองวันต้องอัดไอ้นี่นะเนี่ยครับ ต้องทำนิวคาสเซิล ไวโกเต็ปอะครับที่ว่ามันดียังไงรู้ไหมครับ เวลาเราผสมน้ำเข้าไปแล้วสักพักอะมันจะไปตกตะกอนแล้วเป็นเหนียวเหนียวนั่นหมายถึงว่าเวลาฉีดเข้าไปในลำไส้อะ มันจะไปตกตะกอนแล้วก็เคลือบลำไส้ มันถึงรักษาไก่ที่เป็นโรคบิดเกี่ยวกับระบบลำไส้ เพราะมันไปเคลือบลำไส้นั่นเองครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเอาเข้าล็อกก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ก็เริ่มทำตากแดด ก็ไม่ได้บำรุงนะครับไก่ทำสาวไอ้ทำให้ไข่เนี่ยไม่มีการบำรุงอะไรเลย แค่ทำวัคซีนแล้วก็กินยาฆ่าพยาธิแค่นั้นนะครับจบ ครับส่วนบำรุงก็ไปว่าตอนมันหมอบมันไข่ครับเราก็เริ่มบำรุง ครับตอนทำทำให้สาวก็แค่หญ้ากับเปลือกหอยอย่างเดียว ครับ ก็เดี๋ยวอีกเจ็ดวันเดี๋ยวมาเทสน้ำหนักดูนะครับว่าจะเหลือเท่าไหร่